ให้ปัญหาทุกข้อจบที่เรา ด้วย Cal-D3 Plus K2 อาหารเสริมบำรุงกระดูก ข้อ จาก TL by TSUYOI
เปิดคลิปแฉบังเกอร์ลับทหารเขมรในป่าลึกแห่เตือนทหารไทยระวังกัมพูชาถนัดสู้รบแบบกองโจร แห่เตือนทหารไทยให้ระวังทหารเขมรเตรียมสู้แบบกองโจรหลังหลุดคลิปแฉบังเกอร์ลับเขมรในป่าลึก อย่างที่ท่านผู้ชมทราบกันดีนะคะว่าตอนนี้ชายแดนไทยกัมพูชาเดือดระอุไม่ได้พักค่ะแม้ว่าจะไม่มีการตอบโต้กันด้วยอาวุธนะคะแต่ว่าทหารไทยก็ถูกยั่วยุอยู่ตลอดทุกวันตามคลิปต่างๆมากมายในโลกโซเชียลที่ท่านผู้ชมได้เห็นค่ะแม้ว่าจะมีการตกลงกันทั้งสองฝ่ายนะคะในพื้นที่อ้างสิทธิ์จะอนุญาตให้มีการลาดตระเวนร่วมแต่ว่าผลที่ได้ค่ะก็คือทหารกัมพูชาไม่ได้เคยอยู่ในกฎระเบียบหรือข้อตกลงที่วางเอาไว้ร่วมกันพยายามที่จะล้ำเส้นเข้ามาลาดตระเวนในฝั่งไทยจนทำให้ทหารไทยต้องออกมาขัดขวางอยู่บ่อยครั้งเหมือนหลายๆคลิปที่เราได้เห็นว่าทหารไทยออกมาไล่ตลอดแต่ว่าทางฝั่งกัมพูชาก็จะเอาคลิปดังกล่าวนี้ไปบิดเบือนโดยสื่อใหญ่ๆนะคะว่าทหารไทยเนี่ยเข้าไปในเขตแดนของกัมพูชาเพื่อจะขับไล่ทหารกัมพูชาแต่ทหารกัมพูชายังยืนหยัดต่อสู้ทุกคลิปจะออกมาในมุมนี้ตลอดนะคะทั้งที่ความเป็นจริงนั้นคนละเรื่องกันตัวของทหารกัมพูชาเองต่างหากที่ล้ำเส้นบ้านคนอื่นนะคะอย่างเช่นล่าสุดเมื่อวันที่ 4 กรกฎาคม 68 ที่ผ่านมาค่ะสื่อใหญ่ของกัมพูชาอย่างอังกอร์เฟรสก็ยกย่องวีรกรรมของจ่าครกทหารกัมพูชาค่ะว่ามีความกล้าหาญยืนหยัดต่อสู้กับทหารไทยทั้งที่ในความเป็นจริงแล้วทหารกัมพูชาล้ำแดนเข้ามาลาดตระเวนในเขตแดนอธิปไตยของไทยและเนี่ยแหละค่ะก็เป็นอีกหนึ่งวิธีในการสร้างข่าวหลอกลวงคนในประเทศเพื่อให้เกิดความรักชาติแล้วก็เกลียดชังทหารไทยแม้ว่าตัวเองจะทำผิดค่ะล่าสุดก็มีผู้ใช้ Facebook ท่านหนึ่งค่ะโพสต์คลิปซึ่งเป็นบังเกอร์ที่ซุกซ่อนอยู่ในป่าลึกค่ะโดยที่ไม่ได้มีการเปิดเผยนะคะว่าอยู่ตรงบริเวณไหนบอกแค่ว่าบังเกอร์ของทหารกัมพูชาพร้อมทั้งมีทหารกัมพูชาอยู่ในพื้นที่ดังกล่าวตัดต้นไม้อยู่ค่ะซึ่งคลิปนี้นะก็น่าจะหลุดออกมาจากฝั่งของทหารกัมพูชาเองค่ะ ทั้งนี้ทางด้านของคลิปดังกล่าวนี้นะคะก็ถูกปล่อยออกไปในโลกโซเชียลแล้วก็ประชาชนจำนวนมากค่ะก็แห่เข้ามาแสดงความคิดเห็นเป็นห่วงทหารไทยนะคะหลายๆคนเนี่ยก็มองว่าทหารเขมรเก่งเรื่องของการรบแบบกองโจรไม่ค่อยรบตามยุทธวิธีแต่ว่าบางคนก็บอกนะคะว่าแบบนี้ก็ง่ายต่อการจัดการสามารถใช้ปืนกลหรือว่าระเบิดก็น่าจะจบกันได้ง่ายๆแต่ถึงอย่างไรก็ตามค่ะทางที่ดีที่สุดนะคะก็คืออย่าประมาทจะดีกว่าค่ะและเพื่อเป็นการสนับสนุนสถาบันทิศทางไทยเพื่อให้ได้นำเสนอข่าวสารสาระความรู้เพื่อเป็นประโยชน์ต่อประชาชนและประเทศชาติสามารถสนับสนุนสถาบันทิศทางไทยของเราได้ตามหน้าจอที่ปรากฏตามนี้ได้เลยค่ะ